สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog ครับ วันนี้อยู่บ้านเดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นบอนสีกัน ชิ้นบอนสีที่เราผ่าไว้แล้วมันไม่งอก เราโยนทิ้ง แล้วผมก็โยนทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ ปรากฏว่าเวลาที่ฝนตกแล้วก็แดดออกในสภาพอากาศที่เหมาะสม ชิ้นบอนสีนั้นมันงอกโตแล้วก็เป็นต้น เดี๋ยวเราจะไปขุดแล้วก็มาปลูกใส่กระถางนะครับ ผมก็ยังปลูกบอนสีเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศที่ภาคเหนือก็กลับมาดีสดชื่นอีกครั้งแล้วหลังจากที่ฝนตก อากาศก็กลับมาสดชื่น แล้วก็มีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ ก็อยู่บ้านแล้วก็ทำสวนกัน เดี๋ยวไปขุดชิ้นบอนสีที่มันงอกเนี่ยมาใส่กระถางกันครับ ก็ใช้ตัว ช้อนที่พังๆนี่แหละนะฮะ งัดขึ้นมา หัวมันน่าจะอยู่ข้างในครับ นี่แบบนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ ขอให้มีรากกับหัวติดมาก็ยังไงก็เกิดครับ นี่นะฮะได้ละ อันนี้เป็นสีเจริญกรุงครับ พอเราได้แล้วเราก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ไว้ปลูกครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ใหญ่ เพชรเจ็ดสีหรือไม่ก็ยอดมงกุฎนะครับ ก็ใช้ ปลายส้อมงัดขึ้นมาเหมือนหาเห็ดเลยนะ <laughs> เหมือนหาเห็ดถอบเลย แต่นี่จะเป็นต้นไม้ นี่เลยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะสัจธรรมไหมตัวนี้ นะฮะ นี่ขอให้มีรากแล้วก็มีหัวติดมาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็มาขุดอีก โอ้เยอะนะฮะต้องบอกกันเลยว่าเยอะจริงๆนะ ไม่คิดว่ามันจะเกิดเยอะขนาดนี้นะ <laughs> เรียกร้องนะฮะเรียกร้องให้เราได้สนใจแล้วก็นำไปปลูกใส่กระถาง อันนี้น่าจะเป็นเอกราชครับ เอกราช นี่นะฮะก็ค่อยๆงัดขึ้นครับ นี่เลย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นธาตุบางแก้วครับธาตุบางแก้วเยอะมาก ตอนนี้ถูกแล้วนะครับอยู่นี้3ต้นร้อยละ <laughs> นะฮะไม่ใช่ต้นละหมื่นสองหมื่นเหมือนเมื่อก่อนนี่ต้นละแสนแล้วนะครับ หลายท่านถามว่าเอ๊ะมันจะขึ้นอีกไหมบอนสีจะนิยมอีกไหม ก็ คงนิยมอีกแหละนะฮะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ครับไม่รู้เมื่อไหร่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสองฝั่งชีครับสีเหลืองๆนี้นะ เนี่ยสองฝั่งชี สวยนะฮะเห็นไหม แล้วก็อสงไขย ค่อยงัดครับค่อยๆงัดขึ้น คือต้นมันเล็กเนี่ยข้อดีก็คือรากมันยังไม่หยั่งลงไปลึกจนเกินไป สามารถใช้มือดึงได้อยู่ นี่ฮะใช้มือดึงก็ออกเห็นไหมมันก็ยังมีรากมีอะไรออกมาแบบนี้ ครับหลังจากที่เราขุดต้นบอนสีมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำลงปลูกใส่กระถางได้เลยหรือจะแช่น้ำไว้ก่อนสักวันสองวันให้เขาสดชื่นถึงจะลงปลูกก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะฮะ ผมก็จะบางส่วนที่ต้นใหญ่ๆผมก็จะลงกระถางไปละแต่ว่าบางส่วนเนี่ยผมก็จะแช่น้ำไว้สักวันสองวันให้เขาสดชื่นก่อนแล้วถึงจะนำมาปลูกนะครับ นำมาดูต้นนี้อันนี้ธาตุบางแก้ว แล้วก็ วันศุกร์ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีโอ้เยอะมากเลย ต้องบอกว่าบอนสี เยอะจริงๆเลยนะฮะ อ่ะมาเราก็จะใช้กระถางเดิมที่ใช้แล้วนี่แหละเอามารียูสเอามาใช้ซ้ำนะครับเป็นกระถางลูกฟูก4นิ้วสีขาวแล้วก็ดินปลูกก็ใช้แค่ใบก้ามปูหมักเพียวๆเลย จะผสมดินผสมอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ผสมอะไร ก็นำต้นบอนสีขนาดเล็ก ที่เราขุดมานี่แหละ ถ้าใบไหนที่มันแก่ก็เด็ดทิ้งนะครับแบบนี้แล้วก็ใส่ในกระถางปลูกปกติเลย พอช่วงนี้เนี่ยฝนจะทิ้งช่วงหน่อยนะครับพอฝนตกแล้วมันก็จะทิ้งช่วง พอฝนทิ้งช่วงเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยก็คือ ต้นไม้เราก็จะเริ่มเวลาโดนแดดจัดๆเนี่ยใบมันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งเริ่ม โดนไหม้มันจะไหม้เวลาโดนแดดนะครับ อยู่กับบีบีแล้วก็ปลูกต้นไม้กันครับ อากาศดีช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็ปลูกต้นไม้อยู่บ้าน เอาจริงนะครับปลูกไปปลูกมาก็เริ่มร้อนแล้วนี่ขนาดผมเลือกตอนเช้าประมาณสัก9 โมงนะฮะแดดนี่จ้ามากเลยเพราะฝนทิ้งช่วงไปทำให้แดดจัดมากนะฮะก็อยู่กับบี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 ก็มานั่งเฝ้าครับตอนนี้ปลูกได้น่าจะเกือบ10กระถางละก็ปลูกกันไปเรื่อยๆครับ ก็ใช้ใบก้ามปูหมักเพียวๆนะฮะ หมักเพียวๆจริงๆอยากจะปลูกตอนเย็นแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยค่ำไวมากประมาณสัก6 โมงคิดว่าจะมาปลูกปรากฏว่าค่ำแล้วนะฮะแล้วก่อนหน้านั้นคือร้อนจัดช่วงนี้คือกลางวัน <laughs> นานมาก กลางวันนานแต่ว่ากลางคืนจะสั้นแป๊บเดียวนะฮะ อันนี้จะเป็น เอกราชนะครับเอกราชพอเราอยู่กับบอนสีอยู่กับ อะไรพวกนี้นานๆเนี่ยเราจะจำชื่อได้เองนะครับไม่ต้องกลัว ถึงจำไม่ได้ก็มันก็จะคล้ายๆกันก็คือสีแดงสีเขียวสีขาวอะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะ แบบนี้อันนี้คือเอกราชนะครับ เดี๋ยวจะนำบอนสีที่ปลูกเนี่ยไปแช่น้ำแล้วก็ใส่ในตัว ตู้พลาสติกเราไว้ ช่วงนี้อากาศที่ภาคเหนือก็กลับมาสดชื่นแล้วก็มีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้ว ทุ่งนาตรงนี้เราเห็นที่เป็นสีเขียวเขาก็เพิ่งเกี่ยวข้าวไปก็เตรียมเข้าสู่การทำนาในรอบแรกนะฮะคือปีหนึ่งเขาทำนาได้ปีละ2 ครั้งที่นี่นะฮะเพราะเขาผันน้ำมาจากแม่น้ำเส้นหลักก็ผันมาทำการเกษตรก็ทำนาได้ปีละ2 ครั้งหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวแปลงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไถแล้วก็เตรียมดินเพื่อที่จะเพาะปลูกในรอบต่อไปในช่วงเข้าพรรษานะฮะยังปลูกต้นไม้ดูแลต้นบอนสีแล้วก็ทำสวนเหมือนเดิมอาจจะห่างๆไปหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนมากร้อนอบอ้าวจริงๆเลยนะครับVchaiBlogลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ